อ่านนิยายเรื่องด้วยเวทมนตราแห่งองค์จันทรา องค์ที่ 6 เขาวงกต เงียบยังไม่เงียบจนเกินไปนักเฉกเช่นความมืดที่ยังไม่มืดมิดจนสิ้นแสงไป พรึบพรึบ เสียงเปลวไฟปะทุเผายังท่อนไม้ที่ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบที่ไร้ทุกสรรพสิ่งในหัวใจของทุกผู้คน ที่ต่างลืมตาตื่นนิ่งเงียบจ้องมองภาพความว่างเปล่าอันมืดมิดที่เบื้องหน้า พรานบุญในยามนี้ได้หายไปในถ้ำลึกเป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆแล้ว ตามหน้าที่ที่รับผิดชอบของตนที่ต้องล่วงหน้าไปแสวงหายังทางออกภายนอกกับพรานสิงห์ลูกศิษย์เอกเพียงทิ้งยังบุญธิดาบุตรสาวไว้คอยดูแลและรับผิดชอบทุกสิ่งเท่านั้น แสงไฟเพียงเล็กน้อยที่ขับไล่ความมืดมิดของถ้ำอันปิดตายแห่งนี้ยังไม่เพียงพอที่จะขับไล่ถึงความมืดมิดอันสิ้นหวังในหัวใจของผู้คนออกไปได้ อินทรายุธที่ดื่มกาแฟไป3หรือ4แก้วถึงกับยกนาฬิกาข้อมือดูอย่างร้อนใจอีกครั้ง 7.16 น.ซึ่งมันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบเพราะทั้งตนและใครๆในยามนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะนับ เขายังบ่นออกมาอย่างหัวเสียว่านี่มันเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะยังไม่กลับมากันอีกหรือ เขาที่ส่ายหัวไปมาอย่างขุ่นข้องมากกว่าจะสาปแช่งยังบอกออกไปอีกว่าไม่รู้จะตายไปแล้วหรือยังพอเถอะไอยุทธ สุริยาทิตที่นั่งอยู่รอบๆกองไฟใกล้กับอินทรายุธเงยหน้าขึ้นมาชายหนุ่มที่ไม่รู้ทำอะไรดีไปกว่าฝืนยิ้มจึงกล่าวต่อไปอีกว่าพรานบุญคงกำลังหาทางออกจากถ้ำแห่งนี้ให้เราอยู่เขาได้แต่ยิ้มทั้งยังกล่าวออกมาอย่างพอมีความหวังบ้างไม่มากก็น้อยว่ายิ่งพรานบุญไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลว่าถ้ำนี้มันยิ่งมีทางไปต่อเท่านั้นไม่ใช่ถ้ำตันอย่างที่เราคิด มันอาจจะทอดยาวออกไปทะลุไปถึงช่องเขาที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะ ฉันว่าเราใจเย็นๆแล้วนั่งคอยกันต่อเถอะอีกไม่นานพรานบุญก็คงกลับมาพร้อมกับนำพวกเราออกไปจากถ้ำแห่งนี้อย่างแน่นอนชิ อินทายุธเค้นเสียงออกมาอย่างไม่พอใจเป็นการระบายอารมณ์เสียมากกว่าเขาที่เหลือบตาไปเห็นกายสิทธิ์ที่นอนหลับไปอย่างสบายอกสบายใจอดบ่นออกมาอีกไม่ได้ว่าเวลาอย่างนี้มันยังหลับได้อีกหรือตุบตุบตุบพางลุกขึ้นแล้วก้าวเดินเข้าไปเอาเท้าซ้ายเตะใส่สีข้างของกายสิทธิ์เพื่อปลุกให้ตื่นเปรี้ยงโอ๊ยกายสิทธิ์ส่งเสียงร้องออกมาราวกับจะสะดุ้งรู้สึกตัวมากกว่าเจ็บปวดเขาที่ทะลึ่งตัวขึ้นมานั่งอย่างรวดเร็วกวาดสายตาจ้องมองไปยังอินทรายุธอย่างรู้ว่าใครเป็นคนเตะแล้วจึงถามออกไปว่าแกเตะฉันทำไมวะไอยุทธ แต่อินทรายุธที่จ้องมองไปยังอีกฝ่ายอย่างไม่พอใจตอบกลับไปว่าในเวลาอย่างนี้แกยังนอนได้อีกหรือฉันก็ไม่คิดจะหลับหรอกกายสิทธิ์กล่าวออกมาพร้อมทั้งเอามือจับคลึงสีข้างที่โดนเตะมันยังคงปวดแป๊บๆอยู่เล็กน้อยเขาเงยหน้าขึ้นไปหาอินทรายุธแล้วกล่าวไปว่า แต่นอนแผ่ดูเพดานถ้ำอยู่ดีๆมันก็หลับไปอย่างไม่รู้ตัวน่ะแกนะแกอินทรายุธกล่าวออกมาได้แค่นั้นเป็นการบ่นกับตัวเองมากกว่าจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับกายสิทธิ์ส่วนกรกนกที่นั่งสูบบุหรี่ก็ส่งเสียงกล่าวออกมาว่านี่เงียบๆหน่อยได้ไหมพานทิ้งก้นบุหรี่ที่หมดลงแล้วกล่าวออกมาอย่างไม่พอใจว่าคนยิ่งกุ้มๆอยู่ ว่าแล้วหล่อนก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบแล้วอัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งราวกับไม่ต้องการจะพูดอะไร ปาริชาติที่นั่งอยู่ใกล้ก็ไม่กล่าวอะไรออกมาเพียงแต่ทำสีหน้าไม่พอใจเท่านั้น มีปัญหาอะไรของเธอกรกนกที่เห็นถึงสีหน้าของปาริชาติถามออกไป ปาริชาติที่ทราบดีว่าไม่ควรตอแยกับอีกฝ่ายในเวลานี้จึงส่ายหน้ากล่าวออกไปว่าไม่มีอะไรงั้นหรือกรกนกเค้นเสียงออกมาอย่างไม่เชื่อถือเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่ได้ติดใจจะเอาเรื่องอะไรราวกับไม่มีอารมณ์เหมือนกันวรจันทาที่นั่งดื่มกาแฟอยู่รอบกองไฟใกล้ๆกับสุริยอาทิตย์เพียงถอนหายใจออกมาเล็กน้อยอย่างเริ่มสิ้นหวังอีกคน เฮ้ย เพราะเธอกุ้มจนไม่รู้จะกุ้มอย่างไรแล้วเหมือนกัน นอกจากรอคอยรอคอยและรอคอยเท่านั้นกลับไม่มีปัญญาสามารถทำอะไรได้อีก แต่ยังมีในยามนั้นบุญธิดาก็ได้สั่งให้ลูกหาบนำเนื้อที่ล่าไว้เป็นเสบียงขึ้นมาย่างไฟ กับลุกขึ้นจ้องมองไปในถ้ำหล่อนชี้แล้วกล่าวต่อไปว่าพ่อกับพี่สิงห์กลับมาแล้วเอ๊ะฮะ ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ต่างส่งเสียงร้องออกมาอย่างประหลาดใจและมีความหวังต่างจับจ้องมองไปตามสายตาและนิ้วมือของบุญธิดาที่ชี้ทันทีท่ามกลางความมืดและนิ่งเงียบสีดำสนิทของถ้ำที่เบื้องหน้าสายตาของทุกคนที่จับจ้องมองไปกลับไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีดำกับความมืดเท่านั้น เธอว่าอะไรของเธอออกมากันอินทรายุธที่ใจร้อนหันกลับไปร้องถามบุญธิดาเขายังถามต่อไปอีกว่าไหนกันล่ะพ่อของเธอ แต่ก่อนที่บุญธิดาหรือใครจะตอบอะไรออกไปในโสตประสาทอันแผ่วเบาก็คล้ายได้ยินเสียงอะไรกระทบพื้นขึ้นมาเบาๆเป็นจังหวะจังหวะตุบตุบตุบก่อนที่ความมืดมิดสีดำเบื้องหน้าสายตาทุกคนจะปรากฏภาพลายเส้นลางๆตัดผ่านความมืดมิดสีดำสนิทให้เห็นเป็นรูปร่างอะไรบางอย่างที่ตั้งตรงกับพื้นสองอันมันค่อยๆชัดเจนและใกล้เข้ามาตามลำดับจนสามารถมองเห็นได้ว่าเป็นคนสองคน ตุบตุบตุบเสียงฝีเท้ายังคงดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับภาพลายเส้นค่อยปรากฏเป็นร่างของพานบุญและพานสิงห์ที่ก้าวเข้ามาอย่างช้าๆพวกของสุริยทิศทุกคนภายใต้การวิ่งนำของอินทรายุธรีบมุ่งหน้าตรงไปยังพวกพานบุญที่กำลังก้าวเข้ามาทันที โดยไม่ทันได้เฉลียวใจเลยว่าหูและสายตาของบุญธิดาดีกว่าพวกตนมากแค่ไหน อินทรายุธที่ยิ้มออกมาอย่างดีใจส่งเสียงร้องถามออกไปอย่างรวดเร็วว่าเป็นยังไงบ้างเรากลับไปนั่งพักกันก่อนเถอะครับพานบุญตอบออกมาอย่างใจเย็นแล้วนำพาทุกคนกลับมานั่งรอบกองไฟอีกครั้งเขาที่หยิบเอากระบอกไม้ไผ่ที่ใส่น้ำขึ้นมาดื่มแก้กระหายเล็กน้อยอึกอึก ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่รอคำตอบพานบุญอย่างใจจดใจจ่อ จ้องมองดูเขาดื่มน้ำอย่างกระวนกระวายใจพานบุญเช็ดปากแล้วกวาดสายตาจ้องมองไปยังทุกคนไม่เว้นแม้แต่ลูกหาบหรือลูกสาวของตนที่กำลังรอคอยคำตอบอยู่นั้น เขายิ้มแล้วกล่าวออกมาว่า ผมกับไอ้สิงห์เดินเข้าไปลึกชั่วโมงกว่าๆก็ยังไม่พบทางออกคำกล่าวของพานบุญทำเอาสีหน้าของทุกคนสิ้นหวังไปตามๆกันอย่างเห็นได้ชัด กายสิทธิ์ที่หน้าซีดยิ่งกว่าใครถึงกับร้องถามออกมาอย่างตกใจว่านี่หมายความว่าเราจะติดอยู่ในนี้จนตายหรือครับ ใจเย็นๆฟังผมพูดให้จบก่อนสิ พานบุญปลอบใจออกมาด้วยรอยยิ้มที่เชื่อมั่นเขากวาดสายตาจ้องมองไปยังทุกคนอีกครั้งแล้วกล่าวว่าถึงผมกับไอ้สิงห์จะไม่พบทางออกแต่เราก็ไม่พบทางตันเสียหน่อย หมายความว่าไงกันกรกนกเลิกคิ้วส่งเสียงสูญตวัดถามออกไปทันที พานบุญกวาดสายตาไปยังหล่อนแล้วกล่าวออกไปว่าภายในถ้ำที่เราติดอยู่แห่งนี้มันมีทางแยกออกไปมากมายมากกว่าที่คิดนักเขาขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อไปว่ามันเป็นทางแยกย่อยๆออกไปไม่ต่ำกว่า100สายเลยก็ว่าได้จากที่ผมคำนวณดูแล้วถ้าจะสำรวจกันจริงๆเราอาจต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆ บ้านน่ะวรจันทาร้องออกมาอย่างตกใจ เธอเผลอเคลื่อนร่างเข้าไปใกล้ชิดกับสุริยาทิตที่นั่งข้างๆอย่างไม่รู้สึกตัว แต่พานบุญกลับยิ้มปลอบใจทุกคนกล่าวออกมาว่า แต่ไม่ต้องห่วงไปหรอกครับเขาที่ยิ้มอย่างมั่นใจกล่าวออกมาอย่างชัดเจนว่าแต่ถ้าเราจะหาทางออกกันจริงๆผมว่าคงไม่เกินวันหรือ2วันอย่างแน่นอน อินทรายุธส่งเสียงร้องออกไปเป็นเชิงรับรู้เชิงร้องถามพลางจับจ้องมองไปยังใบหน้าของอีกฝ่ายราวจะค้นหาความจริงพานบุญที่สบสายตาอีกฝ่ายจึงกล่าวต่อไปว่าหลังจากที่เดินเข้าไปได้สัก20นาทีหรือราว 4-5 กิโล นี่คือการเดินเป็นแบบทำเวลาของพรานบุญ เราสองคนก็พบว่าอากาศในถ้ำไม่ได้อึดอัดขึ้นเลยอย่างที่คิดจึงคิดจะเดินต่อไปเรื่อยๆทำให้ทราบว่ามีลมและอากาศสามารถไหลผ่านเข้ามาในถ้ำนี้ได้อย่างง่ายดาย เขายังกล่าวต่อไปอีกว่า เราจึงเลือกเส้นทางที่ลมพัดแรงที่สุดและก้าวต่อไป ซึ่งบางทางมันก็เป็นทางตันที่มีลมพัดมาจากปากปล่องด้านบนหรือไม่ก็พัดผ่านซอกหินที่ถล่มลงมา 1. เพราะเครื่องมือไม่พอจึงทำให้เราสองคนไม่ได้สำรวจต่อไป 2. ที่เบื้องหน้าของเรามีทางไปต่อที่ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนบวกกับกลัวว่าพวกคุณจะรอนานจึงตัดสินใจย้อนกลับมาแต่ก็มั่นใจว่ามันจะต้องมีทางออกอยู่ที่หนึ่งที่ใดในถ้ำแห่งนี้อย่างแน่นอนล่ะครับอะไรทำให้พรานบุญมั่นใจครับสุริยาทิตที่นั่งกั้นใจฟังมาตั้งนานถามออกไปด้วยความหวังพรานบุญยิ้มให้กับชายหนุ่มที่เคยเดินป่ามาด้วยกันหลายต่อหลายครั้งเขากล่าวชมออกมาเล็กน้อยว่าเป็นคำถามที่ฉลาดมากครับ ทั้งยังกล่าวต่อไปอีกว่าลึกลงไปในถ้ำผมพบขี้ค้างคาวครับ ค้างคาวปาริชาติร้องเสียงหลงออกมาพร้อมทำหน้าหยีจะร้องไห้ ส่วนพรานบุญกลับพยักหน้าตอบรับด้วยรอยยิ้มในขณะที่กรกนกกลับร้องถามออกไปทันทีว่าหมายความว่าในถ้ำแห่งนี้มีค้างคาวดูดเลือดหรือพรานบุญยิ้มออกมาเล็กน้อยพลางกวาดสายตาจับจ้องมองไปยังสาวชาวกรุงเต็มตัวผู้นี้อย่างเอ็นดูเขากล่าวต่อไปอย่างเล่นๆว่ามันจะดูดเลือดด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
เขากวาดสายตาจ้องมองไปยังกรกนก
กายสิทธิ์ปาริชาติที่มีท่าทีหวาดกลัวไม่เว้นไปแม้แต่วรจันทาที่เผลอใช้มืออันเย็นเฉียบของเธอกุมมือสุริยอาทิตย์ที่อยู่ใกล้ไว้แน่นแล้วกล่าวต่อไปว่าแต่ผมพบเมล็ดผลไม้ป่าในขี้ของมันเลยคาดว่าน่าจะเป็นพวกกินผลไม้มากกว่าครับ เฮ้ย วรจันทาถอนหายใจออกมาอย่างโล่งใจเล็กน้อยก่อนที่เธอจะรู้สึกตัวได้ว่ากุมมือของสุริยอาทิตย์ไว้แน่นจึงรีบปล่อยมืออย่างรวดเร็วพร้อมทั้งเอียงอายจนหน้าแดงที่ไม่กล้าจะจับจ้องมองไปยังเขาอีกแต่ชายหนุ่มกลับไม่รู้สึกตัวเลยแต่จากการที่พรานบุญสามารถพูดเล่นได้ในยามนี้มันแสดงว่าเขาสามารถนำพาทุกคนออกไปได้จริงๆสุริยทิศจึงถามออกไปอีกว่างั้นก็หมายความว่าถ้ามีทางเข้าออกของค้างคาวก็น่าจะมีทางให้พวกเราออกไปใช่ไหมครับ ใช่แล้วพรานบุญพยักหน้าพลางกล่าวส่งเสียงออกไปว่าถ้าค้างคาวเข้ามาได้พวกเราก็น่าจะออกไปได้ เฮ้ท่ามกลางเสียงร้องของทุกคนและเหล่าลูกหาบที่ร้องลั่นออกมาอย่างมีความหวัง อินทรายุธที่จุกใจคิดอะไรได้จึงถามออกมาอีกคนว่าแต่ถ้าเกิดทางเข้ามันเล็กและแคบไปล่ะเขาจับจ้องมองไปยังใบหน้าของพรานนำทางผู้เจนป่าแล้วถามต่อไปอีกว่ามันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับให้มนุษย์เข้าออกก็ได้พรานบุญยิ้มออกมาเล็กน้อยกับจ้องมองใบหน้าของอินทรายุธแล้วถามกลับมาแทนว่าคุณยังมีระเบิดเหลืออยู่ไม่ใช่หรือครับ ใช่อินทรายุธตอบรับออกมาด้วยรอยยิ้มเพราะเขาพอที่จะเข้าใจความคิดของพรานบุญเราๆอยู่บ้างแล้วในขณะที่ใครหลายคนยังงงๆอยู่พรานบุญจึงกล่าวต่อไปว่าถ้าทางเข้าออกมันเล็กนักเราก็ใช้ระเบิดที่มีอยู่ระเบิดมันออกไปเขาหยุดเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อไปอีกว่าหรือถ้าในจุดหรือตำแหน่งนั้นหินมันแข็งเกินไปเราอาจจะไปหายังตำแหน่งอื่นที่แผ่นหินหรือชั้นเนื้อหินที่มันเปราะบางแล้วระเบิดออกมันก็ได้นี่ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเอาตำแหน่งที่มั่นใจจริงๆที่จะใช้ระเบิดเพราะเรามีอยู่อย่างจำกัดถ้าจำเป็นจริงๆพวกเราอาจจะต้องปีนหรือไต่หน้าผาขึ้นไปด้านบนด้วยถ้าเรามั่นใจว่าตำแหน่งนั้นมีความเหมาะสมที่จะใช้ระเบิดมากกว่าหรือมีทางออกอื่นโดยไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดเลยก็ดีไต่หน้าผาปาริชาติร้องออกมาอย่างตกใจราวกับจะโอดครวญในขณะที่วรจันทากับกรกนกไม่กล่าวอะไรออกมานอกจากเพียงแค่ฝืนยิ้มเพราะได้ตัดสินใจสิ้นแล้วว่าถึงไหนก็ถึงกันพรานบุญที่เข้าใจถึงปัญหาของผู้หญิงที่ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ดีเขายิ้มออกมาอย่างปลอบใจเล็กน้อยจึงกล่าวต่อไปว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับ
เรามีอุปกรณ์สำหรับปีนเขามาด้วย
ปาริชาติที่นิ่งเงียบราวกับจะประท้วงออกไปว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเสียหน่อยพรานบุญที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากเขาเข้าใจความคิดของหล่อนดีจึงกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มอีกว่า เราจะเลือกเส้นทางที่สะดวกสบายมากที่สุดถ้าปีนกันจริงๆผมกับไอ้สินจะเป็นคนนำทางขึ้นไปก่อนแล้วจะหย่อนเชือกลงมาถ้าใครปีนไหวก็ปีนไปแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมจะให้พวกลูกหาบทำรอกแล้วชักพวกคุณขึ้นไป พวกคุณเพียงแค่จับเชือกให้แน่นๆก็พอแล้วครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วอินทรายุธส่งเสียงตอบรับออกมาเป็นคนแรกสำหรับลูกผู้ชายอย่างเขาไม่กลัวอะไรอยู่แล้วจึงหันไปตบหัวไหล่กับสุริยาทิตและกายสิทธิ์ดันล่างป้าบป้าบแล้วกล่าวต่อไปว่าพวกแกก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ สุริยาทิตนิ่งเงียบออกไปเล็กน้อยอย่างไม่มั่นใจแต่เมื่อสบสายตาของวรจันทาที่จ้องมองมายังเขาด้วยความเชื่อมั่นความไม่มั่นใจที่เคยมีอยู่ก็จางหายไปในพริบตาราวกับอากาศธาตุเขาจึงส่งเสียงตอบรับออกไปด้วยความเชื่อมั่นเต็มหัวใจทันทีว่า ทั้งที่ความมั่นใจและความไม่มั่นใจมันก็เป็นเพียงอากาศธาตุอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหัวใจของเราเลือกที่จะอยากคว้าสิ่งใดมาครอบครองเท่านั้น ให้มันได้อย่างนี้สิวะไอ้เพื่อนยากอินทรายุธกล่าวออกมาอย่างดีใจพานหันไปมองกายสิทธิ์อีกคนแล้วถามว่าแล้วแกละไอ้สิทธิ์ ทั้งยังกล่าวต่อไปอีกอย่างชัดเจนว่าฉันกับไอ้ทิศเอาแน่เหลือแต่แกแล้ว ฉันขออย่างหลังดีกว่ากายสิทธิ์ตอบออกไปทันทีเขาเลือกที่จะเกาะเชือกแล้วให้พวกลูกหาบชักขึ้นไปดีกว่าเพราะมันเป็นทางที่ปลอดภัยและดีที่สุดแต่อินทรายุธที่ได้ยินเช่นนั้นกลับร้องออกมาอย่างไม่พอใจว่าอะไรวะมาเดินป่าทั้งทีใจแกไม่คิดจะสู้เลยเหรอ ก็ กายสิทธิ์ร้องออกมาเล็กน้อยราวกับพยายามจะหาข้อแก้ตัวที่เหมาะสมอยู่แต่พานบุญกลับส่งเสียงช่วยชีวิตกล่าวออกมาว่านั่นเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุดแล้วครับเขายิ้มให้กับกายสิทธิ์แล้วกล่าวต่อไปอีกว่าเพราะถ้าไม่มั่นใจก็สู้หาวิธีที่ปลอดภัยจะดีกว่าเพราะถึงจะเป็นพวกผมหรือลูกหาบเองไต่ขึ้นไปก็ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% และก่อนที่ใครจะพูดอะไรออกมาอีกพานบุญจึงส่งเสียงถามออกมาว่ามีใครกินอะไรกันหรือยังครับยังเลยอินทรายุธยังกล่าวต่อไปอีกว่าพวกเรามัวแต่ใจร้อนก็เลยกินอะไรไม่ลงนะ งั้นเรามาหาอะไรกินกันก่อนนะครับผมหิวจะแย่อยู่แล้ว พานบุญกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มอีกว่าอย่าลืมสิครับว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเขารีบสั่งให้ลูกหาบเอาเนื้อสัตว์ที่ล่าเป็นเสบียงย่างอยู่บนกองไฟมาแบ่งแจกจ่ายให้กับทุกคนทันที ก่อนเขาจะนั่งกินแล้วหันมากล่าวกับทุกคนว่าเราจะพักกินอาหารกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเขายกนาฬิกาขึ้นดูเวลาเล็กน้อยแล้วกล่าวออกไปอีกว่า แล้วเวลา 9:09 น.เราจะออกเดินทางหาทางรอดจากถ้ำนี้กันต่อครับ นั่นเป็นเวลาที่พานบุญกำหนดไว้ตามความเชื่อของตนเพราะทุกคนในยามนี้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ที่ต้องออกเดินทางเพื่อหาทางรอดต่อไปจากถ้ำแห่งนี้ขอเพียงยังไม่ตายปาฏิหาริย์ต้องบังเกิด ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกันเถอะครับพานบุญกล่าวออกมาเล็กน้อยหลังจากกวาดสายตาจ้องมองทุกคนที่เตรียมตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขายกกระติกเหล้าขึ้นดื่มเล็กน้อยดับความกระหายที่ข้างหูคล้ายได้ยินเสียงอะไรแว่วๆมาอย่างแผ่วเบาว่า สุราเมรยมัชชะ พานบุญเอานิ้วแคะหูเล็กน้อยราวกับอยากที่จะขจัดยังเสียงที่ฟังไม่ชัดเจนนี้พางสาวเท้าเดินนำทุกคนออกไปยังเบื้องหน้าตามด้วยพานสิงห์ที่ประกบหลัง ตุบตุบตุบอินทรายุธกับกรกนกก้าวตามไปเป็นคู่ที่สองเคียงกันแล้วตามด้วยสุริยทิศกับวรจันทาปาริชาติกายสิทธิ์ภายใต้การดูแลของบุญธิดาก่อนจะปิดท้ายด้วยลูกหาบทั้ง6คนโดยมีนายแก้วจิตสิงห์สังทำหน้าที่แบกของที่เหลือใจกับม้วน2คนทำหน้าที่ระวังหลัง ในกรณีที่อาจจะมีอะไร ถ้ามีนะ ตุบตุบตุบ เสียงฝีเท้ายังคงตัดผ่านความมืดขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกย่างก้าวเดินผ่านถ้ำลึกที่ทอดยาวออกไปแล้วแตกออกเป็นสายเล็กๆน้อยๆนับไม่ถ้วน แต่เส้นทางที่ทุกคนกำลังก้าวเดินอยู่ในยามนี้กลับไม่ได้คดเคี้ยวมากมายอย่างที่ใครๆคาดเดาไว้ในตอนแรก มันคล้ายกับเป็นเส้นทางตัดตรงเสียมากกว่า ถึงจะมีบางที่บางแห่งบางทางที่เลี้ยวโค้งและทอดยาวไปราวกับว่าถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของมนุษย์มากกว่าจะเป็นฝีมือของธรรมชาติ เฟียว ด้านบนของถ้ำที่มืดมิดอยู่สูงขึ้นไปเหนือแสงไฟฉายในมือของอินทรายุธกับวรจันทราที่สาดส่องขึ้นมาจนมองไม่เห็นเพดาน มีสายลมพัดมาอย่างแผ่วเบาทำให้หลังคอของทุกคนเย็นวาบราวกับมีใครมาเป่าลมหายใจอันเย็นเยือกเบาๆรดต้นคออยู่ ฟูฟู พร้อมกับเสียงหัวเราะที่คล้ายได้ยินกับเสียงกระซิบของปีศาจร้ายที่ชวนให้เสียวสันหลังว่า <laughs> กึยปาริชาติที่ก้าวเดินท่ามกลางความมืดอดที่จะร้องออกมาอย่างตกใจไม่ได้เมื่อรู้สึกได้ถึงเสียงร้องและลมเย็นที่พัดผ่านหลังต้นคอนี้หล่อนถึงกับหยุดทันทีกึกแล้วรีบกวาดสายตาไปยังด้านหลังของตน มีอะไรหรือบุญธิดาเดินตามมาพานกวาดสายตาไปยังหล่อนที่อยู่ๆก็หยุดลงด้วยความสงสัยแล้วร้องถามออกไปในขณะที่กายสิทธิ์ซึ่งเดินอยู่เคียงข้างกับก้าวนำออกไปอย่างไม่สนใจอะไรเปล่า ปาริชาติกล่าวออกมาเล็กน้อยอย่างกับที่จะไม่ยอมบอกถึงความจริงที่หล่อนรู้สึกได้เพราะทั้งกลัวและอายหล่อนที่รีบหันหลังก้าวเดินตามหลังของกายสิทธิ์ต่อไปยังกล่าวออกมาอีกว่าไม่มีอะไรหรอก ทิ้งให้บุญธิดาที่จับอะไรผิดสังเกตได้ต้องทำหน้างงๆเท่านั้นแต่ที่เป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วบุญธิดาจึงก้าวต่อไปอย่างไม่คิดอะไร เพราะหน้าที่ของหล่อนคือมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของทุกคนด้านหลังในขณะที่พ่อกับพานสิงห์มีหน้าที่นำทางอยู่เบื้องหน้านี้ ฟูฟูแต่เสียงสายลมอันเย็นเยือกยังคงโชยพัดกระทบต้นคอของทุกคนจนขนลุกซู่ราวกับมีใครมาหายใจรดสายลมอันชั่วร้ายนี้อยู่เรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง แม้แต่วรจันทราที่ทนไม่ไหวถึงกับหันหลังจ้องมองไปยังด้านหลังของเธอทันที ว่างเปล่าที่ด้านหลังของเธอกลับไม่มีใครเพราะปริชาติที่อยู่ด้านหลังก็ไกลออกไปส่วนกายสิทธิ์ในยามนี้ก็ก้าวขึ้นมาเคียงข้างกับสุริยอาทิตย์อีกด้านหนึ่งไม่มีทั้งสายลมอันเย็นเยือกและเสียงกระซิบที่ชั่วร้ายนั้น มีอะไรหรือเปล่าครับ สุริยอาทิตย์ที่ก้าวเดินเคียงคู่กับวรจันทาหันไปถามเธอที่ด้านหลังวรจันทาขมวดคิ้วที่เรียวงามด้วยความยากลำบากใจเธอรังเลเล็กน้อยแล้วจึงเงยหน้าตอบออกมาว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาหายใจรดต้นคอน่ะทิศ ผมว่าคุณอุปทานไปเองนะจันทราสุริยอาทิตย์ยังกล่าวต่อไปอีกว่าผมว่าสายลมเย็นๆที่พัดมาหลังต้นคอของคุณที่คุณรู้สึกได้จนขนลุกนั้นมันเป็นสายลมที่พัดมาจากด้านบนของถ้ำมากกว่านะ ไม่นะวรจันทราปฏิเสธออกมาอย่างเสียงแข็งเธอที่คล้ายจำความรู้สึกอันเย็นเยือกราวกับผีร้ายมากระซิบที่ข้างหูได้อย่างชัดเจนนั้นดียังกล่าวต่อไปอีกด้วยร่างกายที่สั่นเทาว่าที่ข้างหูของฉันยังเหมือนได้ยินเสียงกระซิบประหลาดๆแว่วอยู่เลยนะ <laughs> สุริยอาทิตย์รู้สึกเย็นวาบต้นคอคล้ายกับได้ยินเสียงกระซิบที่ด้านหลังนั้นเช่นกัน เขาได้ยินวรจันทากล่าวเช่นนั้นถึงกับหันไปมองด้านหลังของตัวเองอย่างลืมตัวเช่นกัน นอกจากความมืดและแสงไฟฉายของปาริชาติที่ก้าวตามมากลับไม่มีอะไรอีกต่อไป ไม่มีแม้แต่สายลมที่โชยพัดและเสียงกระซิบนั้นให้ได้ยินอีก ไม่มีทั้งสิ้นราวกับทุกสิ่งไม่มีอะไรมาตั้งแต่ต้น สุริยาทิตย์เผลอกลืนน้ำลายเล็กน้อยอย่างลืมตัวราวกับเห็นผีด้วยสีหน้าที่ไม่แตกต่างไปจากหญิงสาวเมื่อคู่สักเท่าไหร่นักวรจันทาได้เห็นถึงสีหน้าของชายหนุ่มอย่างชัดเจนจึงถามออกไปอีกว่ามีอะไรหรือเปล่าคะทิศสุริยาทิตเพียงส่ายหน้าเล็กน้อยราวกับจะสะบัดเอาสติที่ยังมึนๆงงๆนั้นออกไปเขาฝืนยิ้มออกมาอย่างอับจนใจได้แต่กล่าวออกไปว่าผมก็รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบนั้นเหมือนกันนะครับจริงหรือคะวรจันทาถามออกมาอย่างสนใจพลางจ้องมองไปยังใบหน้าของชายหนุ่มด้วยแววตาที่คล้ายกับจะสังเกตว่าเขาโกหกเธอหรือเปล่าชายหนุ่มได้แต่พยักหน้ารับอย่างเต็มฝืนเท่านั้นแต่เขาก็ยังคงส่ายหน้าแล้วกล่าวออกมาอีกว่าผมว่าเสียงลมพัดคงจะทำให้หูเราแว่วไปละมั้งครับ คุณว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือคะทิศวรจันทาถามออกไปราวกับจะหาความมั่นใจให้กับตนเองเพราะเธอก็พยายามจะบอกกับตนเช่นนั้นเหมือนกันว่ามันเป็นเพียงแค่เสียงลมพัดเท่านั้นทั้งๆที่หัวใจเธอต่างรู้สึกว่ามันเป็นเสียงลมหายใจของผีร้ายต่างหาก ผมว่ามันคงเป็นเช่นนั้นแหละ สุริยอาทิตย์กล่าวออกมาอย่างไม่เต็มเสียงนักเขาสังเกตได้ถึงอินทรายุธและกรกนกที่ก้าวออกไปไกลแล้วจึงชวนหญิงสาวก้าวต่อไปว่า ผมว่าเราไปต่อกันเถอะครับ วรจันทาพยักหน้ารับ พร้อมทั้งหันหน้าก้าวเดินไปเคียงข้างกับสุริยทิศ ฟูฟูแต่เธอยังคงรู้สึกได้ถึงสายลมที่เย็นเยือกลดหลังต้นคอของเธอ จนร่างกายถึงกับอดสั่นสะท้านไปด้วยไอเย็นนั้นไม่ได้ <laughs> พร้อมเสียงกระซิบที่ชั่วร้ายราวกับมีมืออันชั่วร้ายกำลังบีบรัดหัวใจเธออยู่ ให้ต้องรู้สึกตกใจด้วยความหวาดกลัว เธอจึงเผลอหันกลับไปมองมาอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงว่างเปล่าอยู่เช่นเดิม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถึงแม้ในยามที่เธอหันกลับไปทั้งสายลมพัดและเสียงของมันจะจางหายไปในความมืดมิดแล้วก็ตาม ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างมันได้หยุดลง และแฝงเร้นกายไปในความเงียบและความมืดเมื่อหันกลับไปมอง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ สุริยอาทิตย์ร้องถามออกมาอีกครั้งด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นถึงหญิงสาวมีสีหน้าที่ไม่สู้ดี วรจันทาเพียงส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวออกมาอีกว่า ฉันแค่ยังรู้สึกและได้ยินถึงสายลมที่รดต้นคอกับเสียงกระซิบนั้นอยู่ค่ะ เธอหยุดเล็กน้อยแล้วกล่าวออกมาอีกว่าเรารีบไปกันต่อเถอะค่ะ สุริยอาทิตย์กล่าวออกมาเล็กน้อยพร้อมทั้งเดินเคียงข้างยังหญิงสาวต่อไป แต่ที่หลังคอของเขาสัมผัสได้ถึงสายลมที่โชยพัดมากระทบ จนขนที่หลังคอต้องตั้งชันขึ้นมา ฟูฟู ที่ข้างหูยังได้ยินเสียงกระซิบที่ชั่วร้ายดังออกมาอย่างแผ่วเบา ยิ่งราวกับเสียงกระซิบที่ข้างหัวใจยิ่งกว่าข้างหูของตนเสียอีก ราวกับมีดวงวิญญาณร้ายร่องรอยตามเสียงกระซิบออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง <laughs> คุณก็ได้ยินเหมือนฉันใช่ไหมครับวรจันทาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ๆชายหนุ่มกระซิบถามออกมาอย่างแผ่วเบาด้วยความมั่นใจ สุริยาทิตย์เพียงแต่พยักหน้าตอบรับออกไปเท่านั้น เหมือนกับว่าเขาได้ยินและรู้สึกเหมือนเธอเช่นกันหมับวรจันทาไม่ได้หยุดหรือหันหลังกลับไปอีก เพราะรู้ดีว่าสิ่งนั้นมันไม่มีประโยชน์ หญิงสาวเพียงแค่เอามือซ้ายมากุมมือของสุริยาทิตย์เท่านั้น สุริยาทิตย์ร้องออกมาเล็กน้อยอย่างประหลาดใจ เขาคิดที่จะกล่าวอะไรออกมา แต่วรจันทาหันกลับไปมองใบหน้าของเขาด้วยสีหน้าที่กังวล เธอข่มความหวาดกลัวแล้วกล่าวออกมาอีกว่าช่วยกุมมือของฉันไว้ด้วยนะ เธอยิ้มออกมายังกล่าวต่อไปอย่างเอียงอายว่า เพราะฉันอยากให้คุณมอบความกล้าให้กับหัวใจของฉันที่กำลังหวาดกลัวน่ะ หมับ สุริยอาทิตย์ไม่กล่าวอะไรออกไป นอกจากกุมมือที่ขาวนุ่มนิ่มของวรจันทาตอบออกไปเท่านั้น เพราะวรจันทาเธอไม่เพียงแค่พูดหรือขอร้องเขาเท่านั้น แต่เธอยังคงมอบความกล้าที่เธอขอให้กับเขาด้วย วรจันทาพยักหน้าตอบรับออกมาด้วยรอยยิ้ม ราวกับหัวใจเธอได้รับความกล้าไม่หวั่นเกรงต่อสายลมอันชั่วร้ายเย็นเยือกที่รดต้นคอ และเสียงกระซิบอันชั่วร้ายราวกับปีศาจที่ข้างหูนั้นอีกต่อไป ตุบตุบตุบเธอยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ใยดีหรือสนใจถึงสายลมและเสียงกระซิบนั้น เคียงข้างสุริยอาทิตย์ที่กุมมือเธออยู่ ฟูฟู แต่ลมหายใจและเสียงกระซิบยังคงพัดและดังอย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับจะเรียกร้องให้ต้องหันกลับไปให้ได้ ปาริชาติที่เดินตามหลังวรจันทาไปนั้น อดที่จะหยุดแล้วหันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้งไม่ได้ ไม่มีอะไรนอกจากความเงียบและความมืดเท่านั้น อึก ปาริชาติกลืนน้ำลายลงไปอย่างยากลำบากใจ หล่อนที่หันหลังกลับไปไม่รู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดมากระทบต้นคอและเสียงกระซิบที่ข้างหูอีกถึงกับตัวสั่นเล็กน้อย บุญธิดาที่เห็นปริชาติหยุดแล้วหันหลังกลับไปอีกครั้งหนึ่งจึงถามออกมาอย่างประหลาดใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า ปาริชาติที่เพียงหลบสายตายังกล่าวต่อไปอีกว่าไม่มีอะไร ก่อนที่จะสาวเท้าก้าวต่อไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่ในยามนี้ที่ข้างหูของหล่อนยังได้ยินเสียงกระซิบที่ชั่วร้ายนั้น และสายลมที่โชยพัดมาจนขนที่หลังต้นคอชันลุกสู้ ฟูฟูแต่ในเสียงกระซิบที่ชั่วร้ายนั้น ที่ข้างหูของปาริชาติกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แผ่วเบายิ่งกว่าครั้งใดๆแต่พอจะจับความได้บางส่วนว่า มุสาวาทาเวรมณีสิกขาพทังสมาธิยามิ ปาริชาติสะดุ้งตัวเล็กน้อยอย่างประหลาดใจหล่อนรีบเอานิ้วชี้ซ้ายแคะที่ข้างหูเล็กน้อยแล้วก้าวเดินต่อไปอีกอย่างไม่สนใจอะไร ตุบตุบตุบเสียงฝีเท้ายังคงตัดผ่านความมืดต่อไปอย่างไร้สิ้นสุดทุกคนยังก้าวเดินเข้าไปในถ้ำลึกหายเข้าไปในความมืดมิดราวกับถูกความมืดมิดกลืนกินลงไปพร้อมทั้งเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆจางหายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆจนนิ่งสนิทเงียบจบองค์ที่6ครับโปรดติดตามต่อไปในองค์ที่7ขอบคุณครับ